อ้าวจัดให้แล้วครับ ตามคำเรียกร้องครับ บอกว่าขอชุดสายงัดนะครับตีเหยื่อสดล่าชะโด ตีปลาไหลแต่งตีปลาดุกซิ่งนะครับ ขอแบบเบิ่มเบิ่ม weight โหดๆนะครับรอกใหญ่ๆอ้าวจัดให้แล้วครับ กับชุด Bison วิกเตอร์ X นะครับ ตัวนี้เป็นคันตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Bison นะครับ All New ปี 2026 ครับ และพอมันมาคู่กับเจ้า Sharp Cat หรือว่ารอกหยดน้ำ A9 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คือเกิดมาคู่กันเลยอะ่ะ เรียกได้ว่าเกิดมาคู่กันเลย และดูชุดแต่งเนี่ยโคตรซิ่ง โคตรซิ่ง เรียกได้ว่าชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้เลยครับ ใครที่มองหาชุดชะโดใหญ่ ๆ นะครับปลาเก๋าใหญ่ ๆ กระพงใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือชุดนี้ตกแต่ของใหญ่ครับ เล็กๆ ผมไม่ตกพี่ แนะนำชุดนี้เลยครับ ไล่ดูความสวยอีกหนึ่งทีป๊าดน่าอ่ะเรามาเริ่มมาที่คันก่อนนะครับ คันตัวนี้นะครับเป็นคัน วิกเตอร์ X นะครับจากค่าย Bison นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี 2026 ไม่มีใหม่วันนี้แล้วครับ ท่อนล่างนะครับ Kevlar ฉ่ำๆเลย เท่ๆเลยนะครับ รีซีทแต่งโคตรซิ่ง โคตรซิ่ง blank ข้างบนเป็นลาย X Cross นะครับ สวยๆนะครับ ไกด์เป็นไซส์ไกด์ทรง K นะครับ สีดำนี่อยากให้ดูความสวย อยากให้ดูความสวยคือสวยมากคันตัวนี้นะครับ Weight ที่เอามาจับนะครับ เป็น weight 12 25 ครับ ความยาว 7 ฟุต 2 ท่อนนะครับ ความยาว 7 ฟุต 2 ท่อน พกสะดวกงัดสบาย พกไปได้ทุกที่ครับ ใส่ท้ายรถไว้เลยครับ ชุดนี้ชุดอเนกประสงค์ เหยื่อสดก็ได้ตีเหยื่อปลอมก็ดีนะครับใครมองหาชุดอเนกประสงค์เอาไว้งานลุยๆ แนะนำชุดนี้เลยครับ คันเรียบร้อยไปแล้วนะนี่พอมัน match กันแล้วนี่คือสวยมาก สวยมากขนาดกำลังเข้ามือพอดีนะครับ ขนาดกำลังเข้ามือพอดีนะส่วนรอกนะครับจะเป็นรอก Sharp X A9 นะครับ ตัวนี้นำเข้าโดยบริษัท GMAX นะครับนำเข้าโดยบริษัท GMAX สวยมากสวยมากตัวจริงนะครับ น้ำหนักเบาครับ น้ำหนักยังไม่ถึง 250 กรัมเลยนะครับ ระบบหน่วงแม่เหล็กตีง่ายไม่ต้องกลัวฟู่ ข้อสำคัญลูกปืนสแตนเลส 10 ตลับกันน้ำเค็ม ใครที่จะซื้อเอาไว้ไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสละอินทรีกระมง กระพงเก๋าได้หมดครับชะโดกระสูบยักษ์ช่อนใหญ่ ได้หมดไม่ต้องห่วงนะครับ ใครสนใจก็รีบจัดด่วนๆนะครับ ลูกปืน 10 ตลับครับ ตัวนี้จุสาย PE 3ได้ 200 เมตร เหลือๆ จุกๆเลยนะครับ P4 อยู่ประมาณ 150 เมตรนะใครที่มองหาชุดใหญ่ครับ ชุดเล็กผมมีเยอะแล้วพี่ ขอชุดใหญ่หน่อย จัดชุดนี้ได้เลยครับ ข้อสำคัญครบชุดพร้อมส่งนะครับ งบไม่เกิน 2,500 ครับ ครบชุดพร้อมส่งอยู่ที่ 2,490 บาทเท่านั้นครับ 2,490 บาทนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะใครที่ช่วงตรุษจีนนะครับ ชุดแดงๆต้องเข้าแล้วนะครับ ช่วงตรุษจีนชุดสีแดงต้องเข้าแล้วนะครับ 2,490 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับ รีบจัดนะครับ เพราะว่ารอกผมมีมาแค่ขวา 10 ซ้าย 10 เท่านั้นนะครับผม โอเค